กลางสนามฝึกทหารอันร้อนระอุเสียงตะโกนของรุ่นพี่ดังสนั่นไปทั่วอากาศแบกแบกให้ได้หกสิบกิโลกระสอบทรายขนาดใหญ่ถูกโยนลงบนหลังของน้องใหม่ร่างผอมบางที่เพิ่งเข้าหน่วยมาได้ไม่กี่วันดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแต่ไม่มีทางเลือกนอกจากก้มหน้ากัดฟันฝืนเดินต่อไป รุ่นพี่หลายคนยืนหัวเราะคอยกดดันและเย้ยหยันถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านไปซะที่นี่ไม่ใช่ที่ของคนอ่อนแอเสียงหัวเราะผสมกับแรงกดดันเหมือนหอกแหลมทิ่มแทงใจน้องใหม่ทีละน้อย เหงื่อเม็ดโตไหลลงเต็มใบหน้ากล้ามเนื้อขาเริ่มสั่นมือกำแน่นกับสายกระสอบจนกระทั่งเสียงปึกดังขึ้นพร้อมกับร่างของเขาล้มลงกับพื้นเอ็นข้อเท้าขาดความเจ็บปวดแล่นผ่านทั่วร่างแต่รุ่นพี่กลับยังตะโกนสั่งให้ลุกขึ้น อย่ามาแกล้งเจ็บลุกสิวะ แต่ครั้งนี้เขาไม่อาจขยับได้เสียงร้องด้วยความเจ็บดังสะท้อนก้องไปทั่วสนามจนครูฝึกคนหนึ่งต้องวิ่งเข้ามาห้าม เรื่องคงจบแค่การบาดเจ็บธรรมดาหากไม่ใช่เพราะมีรายงานตรงไปถึงผู้บังคับบัญชาระดับสูงและความจริงถูกเปิดเผยว่าน้องใหม่คนนั้นคือลูกชายของพลโทผู้บัญชาการใหญ่ที่มีอำนาจเหนือทั้งกองพล ในค่ำวันเดียวกันโทรศัพท์ในกองร้อยดังขึ้นติดกันหลายสายใบหน้าของผู้บังคับบัญชาทุกคนซีดเผือดข่าวลือแพร่สะพัดในหมู่ทหารราวกับไฟลามทุ่งน้องใหม่ที่เจ็บเป็นลูกชายพลโท รุ่นพี่ที่เคยหัวเราะเยาะในสนามตอนนี้นั่งเรียงแถวเงียบกริบรู้ชะตากรรมของตัวเองทันทีความโหดเหี้ยมที่เคยใช้กลายเป็นบ่วงรัดคอพรุ่งนี้พวกเขาถูกสั่งย้ายหน่วยบางคนถูกลดขั้นบางคนถึงขั้นปลดออกจากราชการทั้งหน่วยถูกลงโทษเพราะความโหดที่ไร้ขอบเขต เสียงลมพัดผ่านสนามฝึกอันว่างเปล่าราวกับกำลังบอกเล่าเรื่องราวบทเรียนให้กับคนรุ่นต่อไปว่าความโหดเหี้ยมที่ไร้เหตุผลอาจย้อนกลับมาพังทั้งชีวิตและทั้งหน่วยได้เพียงพริบตาเดียวตอนเช้าของวันถัดมา เสียงนกกาไม่ดังเท่ากับเสียงรองเท้าทหารที่กระทืบพื้นสนามรุ่นพี่ทั้งหลายถูกเรียกรวมแถวอย่างกระทันหันใบหน้าครูฝึกเคร่งเครียดผิดปกติตั้งแถวให้เรียบร้อยวันนี้มีการตรวจเยี่ยมจากผู้บังคับบัญชา ความเงียบกดทับทั่วสนามทุกคนรู้ว่าใครกำลังจะมาพลโทเจ้าของชื่อเสียงที่ทั้งกองทัพเกรงขามรถยนต์สีดำคันใหญ่แล่นเข้ามาอย่างสง่างามทหารยืนทำความเคารพเป็นแถวแต่หัวใจของรุ่นพี่ที่เคยโหดกลับเต้นแรงจนแทบทะลุอก ประตูรถเปิดออกชายวัยกลางคนในเครื่องแบบเต็มยศก้าวลงมาดวงตาคมกริบของเขากวาดมองไปทั่วสนามก่อนจะหยุดที่ลูกชายของตนเองซึ่งนั่งรถเข็นอยู่ด้านหลังเอ็นข้อเท้ายังพันผ้าแน่นสีหน้าซีดเซียวแต่แววตามีไฟแห่งศักดิ์ศรี นี่หรือคือการฝึกที่พวกแกเรียกว่าอบรมรุ่นน้องพลโทเอ่ยเสียงต่ำแต่หนักแน่นความเงียบที่ตามมาราวกับสนามทั้งสนามหยุดหายใจรุ่นพี่ทุกคนหลบสายตามือสั่นไม่กล้าขยับ เขาก้าวเข้ามาใกล้มองตรงไปยังกลุ่มรุ่นพี่การฝึกไม่ใช่การทรมานถ้าพวกแกยังไม่รู้จักความแตกต่างก็ไม่สมควรจะสวมเครื่องแบบนี้ เสียงตวาดดังสะท้อนก้องรุ่นพี่บางคนเข่าอ่อนแทบล้มลงตรงนั้นเองคำสั่งลงโทษถูกประกาศทันทีลดขั้นย้ายหน่วยปลดออกไม่มีข้อแก้ตัวไม่มีโอกาสอธิบาย ลูกชายพลโทหันมองรุ่นพี่ที่เคยหัวเราะเยาะด้วยสายตาเย็นชาเขาไม่พูดอะไรสักคำเพราะความจริงมันชัดเจนอยู่แล้วว่าใครแพ้และใครพัง ตั้งแต่นั้นมาชื่อเสียงของเหตุการณ์กระสอบทรายหกสิบกิโลแพร่กระจายไปทั่วค่ายไม่มีใครกล้าใช้ความโหดเหี้ยมกับน้องใหม่อีกต่อไปทุกคนจำได้ดีว่าความโหดที่ไร้ขอบเขตนำพาไปสู่จุดจบที่ไม่มีวันลืมหลังจากเหตุการณ์วันนั้นค่ายฝึกเหมือนถูกพลิกกลับด้านทุกมุมที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเยาะและคำสบถดกลับกลายเป็นความเงียบทุกคนระวังคำพูดและการกระทำแม้แต่รุ่นพี่ที่เคยเป็นเสือสนามยังไม่กล้าแม้แต่จะจ้องตารุ่นน้อง พลโทไม่ได้กลับไปทันทีท่านเลือกจะพักอยู่ในค่ายหลายวันเพื่อจับตามองระบบฝึกท่านเดินตรวจสนามด้วยสายตาเฉียบขาดคำพูดแต่ละประโยคของท่านเหมือนค้อนเหล็กตอกลงบนพื้นการฝึกที่ดีต้องสร้างนักรบไม่ใช่ทำลายคน คำพูดนั้นถูกเล่าต่อกันในทุกกองร้อยกลายเป็นเหมือนคติไอรุ่นน้องหลายคนที่เคยคิดจะลาออกกลับมีความหวังขึ้นมาเพราะรู้ว่าพวกเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้ง ลูกชายของพลโทยังต้องใช้ไม้เท้าช่วยเดินแต่เขายังคงมาเข้าร่วมสนามฝึกในบางกิจกรรมแม้ไม่สมบูรณ์แต่เขาแสดงให้เห็นถึงความพยายามและหัวใจนักรบที่แท้จริงน้องใหม่หลายคนมองเขาเป็นแรงบันดาลใจ ส่วนรุ่นพี่ที่รอดจากการถูกปลดพวกเขากลายเป็นคนละคนสีหน้าที่เคยหยิ่งผยองเปลี่ยนเป็นหม่นเศร้าบางคนเอ่ยปากขอโทษลูกชายพลโทด้วยน้ำตาคลอเพราะรู้ดีว่าชีวิตทหารของพวกเขาไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้ว ค่ำคืนหนึ่งบรรยากาศรอบกองไฟของน้องใหม่เต็มไปด้วยเสียงเล่าขานเรื่องหกสิบกิโลกลายเป็นตำนานค่ายที่ใครก็ตามเข้ามาฝึกต้องได้ยินเสมอเป็นคำเตือนว่าอำนาจไม่ใช่สิ่งที่จะใช้กดหัวใครก็ได้ และแม้เวลาจะผ่านไปหลายปีเหตุการณ์นั้นยังคงเป็นเครื่องหมายของจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทั้งค่ายรู้จักคำว่าวินัยและความเป็นมนุษย์อย่างแท้จริงกลางดึกหลังเสียงนกกู่เงียบไปแล้วค่ายทหารยังคงสว่างด้วยไฟหลอดที่ติดตามเสารุ่นพี่ที่เหลือรอดจากการปลดประจำการรวมตัวกันเงียบๆที่โรงเก็บอาวุธไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีการโอ้อวดเหมือนก่อนมีเพียงความรู้สึกหนักอึ้งที่เกาะกินหัวใจ พวกเราทำเกินไปจริงๆคนหนึ่งพูดเสียงสั่นมือกำแก้วน้ำแน่นจนสั่นสะท้าน อีกคนถอนหายใจยาวที่เคยคิดว่าการโหดคือตัวพิสูจน์ความแข็งแกร่งสุดท้ายมันพิสูจน์แค่ความโง่ของเราเอง คำพูดนั้นทำให้ทั้งกลุ่มก้มหน้าเงียบไม่มีใครเถียงเพราะความจริงมันชัดเจนเกินไปแล้ว ในอีกมุมของค่ายลูกชายพลโทนั่งอยู่ที่เรือนพักรักษาพยาบาลเขากำลังเขียนจดหมายถึงแม่ที่บ้านเสียงปากกาขูดบนกระดาษเบาๆแม่ครับผมเจ็บแต่ผมจะไม่ยอมแพ้ที่นี่ไม่ใช่แค่สนามฝึกมันคือที่ที่คนต้องเลือกว่าจะเป็นทหารที่มีเกียรติหรือเป็นเพียงนักเลงในเครื่องแบบ ครูฝึกอาวุโสที่ยืนมองอยู่ข้างๆยิ้มบางๆเขารู้ดีว่าเด็กหนุ่มคนนี้ไม่ได้มีค่าเพียงเพราะเป็นลูกพลโทแต่เพราะหัวใจของเขาแข็งแรงกว่ากระสอบทรายหกสิบกิโลเสียอีก วันต่อมาพลโทประกาศตั้งกฎใหม่ในการฝึกหัดทหารใหม่ไม่มีใครมีสิทธิ์ใช้ความรุนแรงเกินขอบเขตการฝึกจะต้องเข้มงวดแต่ต้องมีเหตุผลทุกการกระทำต้องสร้างไม่ใช่ทำลายรุ่นน้องทุกคนต่างปรบมือก้องในขณะที่รุ่นพี่บางคนร้องไห้ออกมาต่อหน้าทุกคน สนามฝึกแห่งนี้จึงเปลี่ยนจากสถานที่ที่เคยเป็นนรกของน้องใหม่ให้กลายเป็นโรงเรียนของนักรบที่แท้จริง และทุกครั้งที่น้องใหม่ได้ยินคำเล่าขานเกี่ยวกับตำนานหกสิบกิโลพวกเขาจะมองไปที่มุมหนึ่งของสนามซึ่งยังมีรอยดินที่เคยเป็นจุดล้มลงของลูกชายพลโท เป็นเครื่องเตือนใจว่าความโหดที่ไร้เหตุผลไม่ได้สร้างทหารแต่สร้างศัตรูในใจคนและสุดท้ายก็ทำลายตัวเองทั้งหน่วยหลายเดือนผ่านไปค่ายฝึกที่เคยได้ชื่อว่าโหดที่สุดในภูมิภาคเริ่มเปลี่ยนโฉมไปทีละน้อยเสียงโห่แซวเสียงหัวเราะเยาะน้องใหม่เงียบหายไปกลายเป็นเสียงนับจังหวะซ้อมวิ่งซ้อมยิงและเสียงครูฝึกที่สอนด้วยความเด็ดขาดแต่ยุติธรรม ลูกชายพลโทแม้ยังเดินกะเผลกแต่ก็กลับมาลงสนามฝึกอีกครั้งเขาไม่เคยขอสิทธิพิเศษไม่เคยเอ่ยชื่อพ่อมาเป็นเกราะกำบังตรงกันข้ามเขาเป็นคนแรกที่อาสาวิ่งรอบสนามแม้เพื่อนๆจะคอยห้ามนายยังเจ็บอยู่นะอย่าฝืนเลยแต่เขาก็ยิ้มและตอบว่าทหารต้องเดินไปข้างหน้าเสมอไม่ว่าขาจะสั่นแค่ไหนก็ตาม คำพูดนั้นแพร่ไปทั่วกองร้อยราวกับเป็นเชื้อไฟเล็กๆที่จุดแรงใจให้ทุกคนแม้รุ่นพี่บางคนที่เคยกดขี่กลับกลายเป็นคนเงียบๆและเริ่มหันมาช่วยน้องใหม่อย่างจริงใจความสัมพันธ์ในหน่วยค่อยๆเปลี่ยนจากความกลัวเป็นความไว้ใจ แต่เงาของอดีตยังคงตามหลอกคือหนึ่งรุ่นพี่ที่ถูกปลดบางคนแอบกลับมาที่ค่ายพวกเขามองเข้าไปในสนามฝึกผ่านรั้วลวดหนามดวงตาเต็มไปด้วยความอาฆาตเพราะมัน เพราะเด็กคนนั้นเราถึงพังทั้งชีวิตหนึ่งในนั้นพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ไม่มีใครรู้ว่าเรื่องนี้จะจบลงด้วยการให้อภัยหรือจะกลายเป็นชนวนให้เกิดโศกนาฏกรรมบทใหม่ในค่ายแห่งนี้คืนที่ลมแรงพัดผ่านรั้วค่ายเสียงสุนัขเฝ้ายามเห่าไม่หยุดรุ่นพี่ที่ถูกปลดพยายามลอบเข้ามาพวกเขาเต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความอับอายที่เกาะกินหัวใจตั้งแต่วันที่ถูกลงโทษ แต่สิ่งที่พวกเขาไม่รู้คือพลโทได้สั่งการให้เพิ่มกำลังยามรักษาความปลอดภัยรอบค่ายหลังจากมีรายงานว่ามีคนเคลื่อนไหวผิดปกติใกล้เขตทหาร เสียงไฟฉายส่องวาบลงบนร่างเงามืดหยุดใครน่ะเสียงตะโกนของเวรยามดังขึ้นรุ่นพี่ที่ถูกปลดรีบวิ่งหนีความโกลาหลเกิดขึ้นในความมืดเสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณเตือนทั้งค่ายสะเทือน ลูกชายพลโทที่กำลังนั่งเขียนบันทึกในห้องพักได้ยินเสียงนั้นเขายืนนิ่งหัวใจเต้นแรงแต่ในแววตามีเพียงความแน่วแน่พวกเขายังไม่ยอมปล่อยวาง คืนนั้นไม่มีใครบาดเจ็บแต่เหตุการณ์นี้เหมือนประกาศให้ทั้งค่ายรู้ว่าบาดแผลของความแค้นยังไม่จบเรื่องราวไม่ได้หยุดแค่ในสนามฝึกแต่มันอาจลุกลามกลายเป็นการต่อสู้ที่ใหญ่กว่าที่ใครคิด และในเงามืดหลังรั้วค่ายเสียงหนึ่งกระซิบเบาๆถ้าในสนามฝึกเราสู้ไม่ได้ เราจะหาทางสู้ข้างนอกรุ่งเช้าค่ายทั้งค่ายเต็มไปด้วยบรรยากาศเคร่งเครียดครูฝึกได้รับคำสั่งตรงจากพลโทให้เพิ่มการเฝ้าระวังทุกด่านตรวจถูกเข้มงวดกว่าที่เคยแม้แต่น้องใหม่ก็สัมผัสได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ลูกชายพลโทยังคงเดินกระเพลกแต่เขามาเข้าแถวเช่นเดิมดวงตาทุกคู่จับจ้องมาที่เขาทั้งด้วยความเป็นห่วงทั้งด้วยความเคารพเพราะทุกคนรู้ว่าเหตุเมื่อคืนเกี่ยวข้องกับอดีตรุ่นพี่ที่ถูกปลด กลางวันพลโทเรียกรวมทหารทั้งหน่วยเสียงของท่านหนักแน่นจนเงียบกริบรอบสนาม การแก้แค้นไม่ใช่สิ่งที่ทหารพึงกระทำทหารต้องต่อสู้เพื่อชาติไม่ใช่เพื่อตัวเอง คำพูดนี้แทงเข้าไปในใจใครหลายคนโดยเฉพาะรุ่นพี่ที่ยังเหลืออยู่ในหน่วยบางคนเผลอก้มหน้าหลบสายตา แต่ในเงามืดนอกค่ายเรื่องราวกลับไม่จบรุ่นพี่ที่ถูกปลดยังคงรวมตัวกันเขารู้ว่าพลังอำนาจในค่ายทำให้กลับไปไม่ได้อีก จึงเริ่มมองหาหนทางใหม่บางคนเริ่มติดต่อกลุ่มนอกกฎหมายบางคนเริ่มพูดถึงการสั่งสอนลูกชายพลโทด้วยวิธีที่โลกไม่เคยให้อภัย คืนต่อมาเสียงจักจั่นดังระงมรอบค่ายทหารเวรยามเดินลาดตระเวนตามปกติแต่ในความมืดมีเงาหลายเงาซ่อนตัวรอจังหวะ และเรื่องนี้กำลังจะเปลี่ยนจากการฝึกทหารไปสู่การเอาตัวรอดอย่างแท้จริงไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้เช้าจะเห็นอะไรในสนามเสียงหมาหอนแข่งกับลมยามดึกค่ายทหารเงียบสงัดจนได้ยินแม้แต่เสียงรองเท้าเวรยามกระทบพื้นหินกรวดแต่ในเงามืดหลังแนวป่าข้างค่ายกลับมีดวงตาหลายคู่จ้องมองเข้ามาอย่างอาฆาต อดีตรุ่นพี่ที่ถูกปลดรวมกลุ่มกันพวกเขาไม่มีเครื่องแบบไม่มีเกียรติยศหลงเหลือมีเพียงความแค้นที่เดือดพล่านคืนนี้แหละให้มันรู้ว่าใครกันแน่ที่ควรกลัวหนึ่งในนั้นกระซิบพร้อมชักมีดออกจากซองเก่าๆในเวลาเดียวกันลูกชายพลโทนอนไม่หลับเขาได้ยินเสียงลมเสียงนกกลางคืนแต่ลึกๆในใจกลับสัมผัสได้ถึงบางสิ่งผิดปกติเขาจับไม้เท้าแน่นเหมือนเตรียมพร้อมกับสิ่งที่จะมาเยือนแม้ร่างกายยังไม่แข็งแรงแต่หัวใจเขาแข็งแรงกว่าเหล็กกล้า เวรยามด้านทิศเหนือเริ่มได้ยินเสียงกิ่งไม้หักใครอยู่ตรงนั้นไฟฉายส่องไปในความมืดเงาสามเงาพุ่งออกมาอย่างรวดเร็วเสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณดังสนั่นค่ายทั้งค่ายแตกตื่น ทหารใหม่บางคนรีบวิ่งออกจากที่พักครูฝึกตะโกนสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อมแต่สิ่งที่พวกเขาเห็นคือร่างคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังพยายามฝ่าแนวรั้วเข้ามาการปะทะระหว่างทหารที่มีเกียรติและอดีตทหารที่หลงผิดจึงเริ่มขึ้นในเงามืด ไฟสปอตไลท์สาดสว่างทั่วสนามและโชคชะตาของค่ายกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเสียงปืนดังปังก้องไปทั่วค่ายไฟสปอตไลท์กวาดผ่านแนวรั้วเผยให้เห็นร่างอดีตรุ่นพี่หลายคนที่กำลังวิ่งบุกเข้ามาบางคนถือไม้บางคนถือมีดสนามฝึกที่เคยเป็นที่ทดสอบกำลังใจกลายเป็นสนามรบจริงในพริบตาเดียว ครูฝึกตะโกนลั่นทุกคนประจำที่ปกป้องค่าย น้องใหม่หลายคนแม้มือสั่นแต่ก็กำปืนแน่นความกลัวผสมกับความฮึกเหิมมารู้ว่าครั้งนี้ไม่ใช่การฝึกแต่คือชีวิตจริง ลูกชายพลโทถูกพยุงออกจากเรือนพักเขาเห็นภาพตรงหน้าแล้วกัดฟันแน่นแม้จะเจ็บขาแต่ก็ยืนหยัดขึ้นมาพร้อมไม้เท้าผมจะไม่หนีถ้าที่นี่คือบ้านของผมผมก็ต้องสู้เพื่อมัน เสียงปะทะดังขึ้นไม่หยุดเงามืดปะทะกับแสงไฟอดีตรุ่นพี่ที่เคยโหดเหี้ยมพุ่งใส่พวกน้องใหม่แต่คราวนี้กลับไม่ได้เจอเด็กอ่อนแอเหมือนวันแรกพวกเขาเจอกับทหารที่ผ่านการฝึกฝนด้วยหัวใจจริงๆเลือดความเจ็บปวดและเสียงตะโกนดังปะปนกันไปหมดบางคนล้มบางคนยังฝืนสู้ความโกลาหลนี้ทำให้ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยคำถามคืนนี้ใครจะเหลือรอด และในวินาทีที่เสียงไซเรนเสริมกำลังจากกองบัญชาการดังขึ้นทุกสายตาหันไปที่ประตูค่าย ไซเรนแหวกอากาศดังวิวอลไฟแดงจากรถเสริมกำลังสาดสว่างลอดประตูค่ายเสียงล้อบดกับพื้นกรวดดังสนั่นทหารติดอาวุธครบมือกรูกันเข้ามาเหมือนพายุที่พร้อมกวาดล้างทุกสิ่ง อดีตรุ่นพี่ที่บุกเข้ามาเริ่มเสียขวัญบางคนหยุดชะงักบางคนหันหลังหนีแต่ก็สายเกินไปแสงไฟสปอตไลท์และเสียงตะโกนสั่งให้วางอาวุธกดดันจนร่างพวกเขาสั่นสะท้าน ลูกชายพลโทยืนพิงไม้เท้าอยู่ด้านในเขามองเห็นภาพตรงหน้าดวงตาคมแข็งแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวดเขาไม่อยากเห็นเพื่อนร่วมรั้วโรงเรียนทหารเมื่อวันก่อนกลายเป็นนักโทษในวันนี้ พลโทเองเดินเข้ามาในสนามใบหน้าท่านนิ่งสงบแต่ทุกก้าวเต็มไปด้วยอำนาจที่บดขยี้หัวใจคนผิดพลาด นี่คือผลลัพธ์ของความโกรธและความแค้นเสียงของท่านก้องไปทั่วสนามพวกแกเลือกทางเองและวันนี้ก็ต้องชดใช้เอง ทหารทั้งหมดถูกจับกุมอย่างไม่ทันตั้งตัวเสียงโซ่ตรวนกระทบกันดังกริกๆสะท้อนก้องในความเงียบทุกสายตาของน้องใหม่และรุ่นพี่ที่ยังเหลืออยู่เต็มไปด้วยบทเรียนราคาแพง คืนนั้นค่ายทั้งค่ายไม่หลับทุกคนรู้ว่าพวกเขาเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่จะกลายเป็นตำนานมืดของสนามฝึกนี้ไปตลอดกาลรุ่งสางวันถัดมาค่ายเงียบสงัดผิดปกติเหล่าทหารน้องใหม่ที่เคยตื่นด้วยเสียงนกหวีดกลับลุกขึ้นมาด้วยหัวใจหนักอึ้งทุกคนยังจดจำเหตุการณ์เมื่อคืนได้ชัดเจนเสียงตะโกนเสียงปืนเสียงโซ่ตรวนที่คล้องข้อมืออดีตรุ่นพี่ ศาลทหารถูกตั้งขึ้นอย่างเร่งด่วนภายใต้การควบคุมของพลโทเองอดีตรุ่นพี่ที่ถูกจับกุมถูกนำตัวเข้าไปทีละคนสีหน้าที่เคยหยิ่งผยองแปรเปลี่ยนเป็นซีดเผือดเสียงอ่านข้อกล่าวหาดังสะท้อนในห้องพิจารณาก่อความวุ่นวายในเขตทหารล่อบุกค่ายใช้กำลังอาวุธ แต่ละคำเหมือนหอกที่ปักลงบนอดีตของพวกเขาไม่มีใครกล้าเอ่ยแก้ตัวเสียงร้องไห้ของบางคนดังขึ้นเบาๆพวกเขารู้แล้วว่าทุกอย่างจบลงตรงนี้จริงๆในอีกด้านลูกชายพลโทนั่งฟังการพิจารณาด้วยสายตาเงียบขรึมเขาไม่ได้สะใจไม่ได้ยินดีมีเพียงความรู้สึกเวทนาและคำถามที่ดังก้องในใจถ้าวันนั้นพวกเขาเลือกที่จะฝึกอย่างถูกต้องแทนที่จะโหดร้ายวันนี้คงไม่ต้องนั่งอยู่ตรงนี้ หลังศาลตัดสินบางคนถูกจำคุกบางคนถูกปลดถาวรไม่มีใครได้กลับเข้ากองทัพอีกเสียงฝีเท้าลากโซ่ตรวนเป็นเครื่องหมายปิดฉากความบ้าคลั่งที่เริ่มต้นจากกระสอบหกสิบกิโล พลโทยืนขึ้นมองทหารทั้งสนามฝึกแล้วกล่าวสั้นๆแต่ก้องไปถึงหัวใจของทุกคน ให้เรื่องนี้เป็นบทเรียนกองทัพต้องการนักรบไม่ใช่นักเลง บรรยากาศทั้งค่ายนิ่งงันก่อนจะมีเสียงปรบมือจากน้องใหม่ทีละคนแล้วดังขึ้นเรื่อยๆจนสะเทือนทั้งสนาม และตั้งแต่นั้นมาค่ายแห่งนี้ไม่ได้ถูกจดจำเพียงว่าโหดแต่ถูกจดจำว่าเป็นสถานที่ที่สร้างทหารด้วยเกียรติและหัวใจหลายเดือนผ่านไปหลังเหตุการณ์ศาลทหารค่ายแห่งนั้นกลับมาสงบแต่ความทรงจำยังคงอยู่ทุกเช้าเสียงนกหวีดปลุกทหารใหม่ดังขึ้นเหมือนเดิม เสียงนับจังหวะก้องกังวานแต่ในใจของทุกคนต่างรู้ว่าสนามนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ลูกชายพลโทแม้ข้อเท้ายังมีรอยแผลเป็นแต่เขาก็กลับมาซ้อมหนักขึ้นทุกวันครูฝึกเองยังเอ่ยปากชมว่าหัวใจนายแข็งแรงกว่าทุกคนในสนามนี้เสียอีกรุ่นน้องหลายคนมองเขาเป็นแบบอย่างไม่ใช่เพราะเขาเป็นลูกใครแต่เพราะเขาแสดงให้เห็นว่าทหารที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ร่างกายเท่านั้นแต่วัดกันที่ใจ วันหนึ่งพลโทเรียกลูกชายเข้าไปในห้องทำงานเสียงของท่านเคร่งขรึมแต่แฝงด้วยความอบอุ่น ลูกพ่อไม่เคยอยากให้ลูกเจ็บแต่พ่อดีใจที่ลูกเลือกจะยืนหยัดแม้ในวันที่ทุกอย่างถาโถม ลูกชายก้มศีรษะน้ำตาซึมแต่ตอบด้วยเสียงหนักแน่นผมอยากเป็นทหารที่พ่อภูมิใจไม่ใช่แค่ลูกชายของพลโท หลายปีต่อมาข่าวแพร่สะพัดไปทั่วกองทัพเด็กหนุ่มคนนั้นเติบโตขึ้นกลายเป็นนายทหารหนุ่มผู้มีชื่อเสียงเรื่องความเด็ดขาดและยุติธรรมเขาเป็นผู้นำที่ลูกน้องเคารพเพราะไม่เคยลืมความเจ็บปวดจากกระสอบหกสิบกิโลที่เปลี่ยนชีวิตทั้งค่าย และเมื่อใครก็ตามเล่าถึงตำนานค่ายนี้พวกเขาจะจบด้วยประโยคเดียวกันเสมอ โหดทำลายคนแต่เกียรติสร้างทหารเวลาผ่านไปอีกหลายปีชื่อของลูกชายพลโทเริ่มถูกกล่าวถึงไกลเกินกว่าค่ายฝึกเขาไม่ใช่แค่ทหารหนุ่มธรรมดาอีกต่อไปแต่กลายเป็นผู้บังคับกองร้อยที่ลูกน้องศรัทธาทุกคนเรียกเขาว่าผู้กองหัวใจเหล็กไม่ใช่เพราะโหดแต่เพราะยืนหยัดปกป้องลูกน้องทุกครั้งที่เจอสถานการณ์ยากที่สุด ในสนามรบชายแดนเมื่อกระสุนจริงพุ่งมาแทนเสียงปืนซ้อมเขาเลือกอยู่แนวหน้าเสมอเสียงคำสั่งของเขาหนักแน่นแต่เต็มไปด้วยพลังใจที่ทำให้ทหารใหม่ที่หวาดกลัวกลายเป็นนักสู้ที่กล้าเผชิญความตาย ค่ำคืนหนึ่งหลังการปะทะรุนแรงเขานั่งมองกองไฟกลางค่ายชั่วคราวเพื่อนทหารถามเขาว่า ผู้กองทำไมถึงไม่เคยทิ้งเราเลย เขายิ้มบางๆตอบเพียงว่าเพราะครั้งหนึ่งผมเคยถูกทิ้งกลางสนามกับกระสอบหกสิบกิโลแล้วผมสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ทำแบบนั้นกับใคร เรื่องราวนี้ค่อยๆกลายเป็นตำนานใหม่ไม่ใช่ตำนานความโหดเหมือนเมื่อก่อนแต่เป็นตำนานของการยืนหยัดเพื่อเพื่อนร่วมรบ และทุกครั้งที่มีน้องใหม่เข้ามาในหน่วยเขาจะเล่าเพียงสั้นๆว่า อย่าลืมทหารไม่ได้เกิดมาเพื่อกดขี่กันเองแต่เกิดมาเพื่อปกป้องกันและกันสนามฝึกทหารในฤดูร้อนร้อนระอุยิ่งกว่าเตาเผาเสียงตะโกนของรุ่นพี่ดังก้องสะท้อนรอบลานแบกแบกให้ได้หกสิบกิโลกระสอบทรายขนาดมหึมาถูกโยนลงบนหลังน้องใหม่ที่เพิ่งเข้าหน่วยได้ไม่กี่วันเขาเป็นเด็กหนุ่มรูปร่างผอมบางใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อและความเหนื่อยล้าแต่ไม่กล้าแม้แต่จะบ่น รุ่นพี่หลายคนยืนหัวเราะเย้ยหยันและกดดันถ้าไม่ไหวก็กลับบ้านไปซะที่นี่ไม่ใช่ที่ของคนอ่อนแอคำพูดเหล่านั้นเหมือนหอกที่ทิ่มแทงลงในใจเด็กหนุ่มกัดฟันฝืนเดินแม้ขาจะสั่นมือกำสายกระสอบแน่น แต่แล้วเสียงปึกดังขึ้นพร้อมร่างที่ล้มลงอย่างแรงเขากรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเอ็นข้อเท้าขาดโดยไม่ทันตั้งตัวรุ่นพี่ยังคงตะโกนอย่ามาแกล้งเจ็บลุกสิวะแต่ครั้งนี้เขาไม่อาจขยับได้ ครูฝึกต้องรีบเข้ามาห้ามเหตุการณ์นี้ดูเหมือนจะเป็นเพียงอุบัติเหตุการฝึกธรรมดาหากไม่ใช่เพราะความจริงถูกเปิดเผยภายหลังน้องใหม่คนนั้นคือลูกชายของพลโทผู้บัญชาการใหญ่ ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วค่ายรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่งรุ่นพี่ที่เคยหัวเราะเยาะในสนามต่างนั่งเงียบกริบใบหน้าซีดเผื่อพวกเขารู้ว่าชะตากรรมไม่อาจหลีกเลี่ยง วันรุ่งขึ้นรถยนต์สีดำคันใหญ่แล่นเข้ามาในค่ายพลโทในเครื่องแบบเต็มยศก้าวลงมาดวงตาคมกริบกวาดมองไปทั่วสนามก่อนหยุดที่ลูกชายซึ่งนั่งอยู่บนรถเข็นนี่หรือคือการฝึกที่พวกแกเรียกว่าอบรม เสียงของท่านต่ำแต่ก้องจนทำให้ทุกคนเงียบงัน การฝึกไม่ใช่การทรมานถ้าพวกแกยังไม่รู้จักความแตกต่างก็ไม่สมควรสวมเครื่องแบบนี้คำตวาดนั้นทำให้รุ่นพี่บางคนเข่าอ่อนแทบล้มลงตรงนั้นเองไม่นานคำสั่งลงโทษถูกประกาศลดขั้นย้ายหน่วยบางคนถูกปลดออกจากราชการทั้งหมดเป็นเพราะความโหดเหี้ยมที่ไร้เหตุผล ตั้งแต่นั้นมาชื่อเสียงของเหตุการณ์กระสอบหกสิบกิโลกลายเป็นตำนานในค่ายไม่มีใครกล้าใช้ความรุนแรงไร้ขอบเขตอีกต่อไป การเปลี่ยนแปลง ค่ายฝึกเปลี่ยนไปทีละน้อยเสียงเยาะเย้ยหายไปกลายเป็นเสียงนับจังหวะและเสียงครูฝึกที่เข้มงวดแต่ยุติธรรมลูกชายพลโทยังใช้ไม้เท้าช่วยเดินแต่ไม่เคยยอมแพ้เขามักเป็นคนแรกที่อาสาทำกิจกรรมแม้จะเจ็บปวดเขายิ้มและบอกเพื่อนๆว่า ทหารต้องเดินไปข้างหน้าเสมอไม่ว่าขาจะสั่นแค่ไหนก็ตาม คำพูดนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจน้องใหม่หลายคนมองเขาเป็นแบบอย่างรุ่นพี่ที่เหลืออยู่ค่อยๆเปลี่ยนใจจากความโหดร้ายเป็นการช่วยเหลืออย่างจริงใจ แต่เงาของอดีตยังไม่หายไปอดีตรุ่นพี่ที่ถูกปลดบางคนยังคงแค้นคืนนั้นพวกเขาลอบกลับมาที่รั้วค่ายหวังจะสั่งสอนเด็กหนุ่มแต่ถูกเวรยามจับได้เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าเป็นสัญญาณเตือนทั้งค่ายตื่นตระหนก พลโทออกคำสั่งเข้มงวดมากขึ้นทหารต้องสู้เพื่อชาติไม่ใช่เพื่อความแค้นส่วนตัวคำพูดนี้ฝังแน่ในใจทุกคน เส้นทางใหม่ เวลาผ่านไปหลายปีเด็กหนุ่มคนนั้นเติบโตเป็นนายทหารเต็มตัวเขาไม่ได้ใช้ชื่อพ่อเป็นเกราะกำบังแต่ใช้หัวใจนักรบที่ผ่านทั้งความเจ็บปวดและการพิสูจน์ตัวเองเขาได้รับสมญานามว่าผู้กองหัวใจเหล็กเพราะยืนหยัดปกป้องลูกน้องเสมอ ในสนามรบจริงเขาเลือกอยู่แนวหน้าท่ามกลางเสียงปืนและกลิ่นดินปืนลูกน้องเคยถามว่า ผู้กองทำไมถึงไม่เคยทิ้งเราเลย เขายิ้มบางๆแล้วตอบว่า เพราะครั้งหนึ่งผมเคยถูกทิ้งกลางสนามกับกระสอบหกสิบกิโลและผมสัญญาว่าจะไม่ทำแบบนั้นกับใคร บทสรุป วันหนึ่งพลโทซึ่งเกษียณแล้วนั่งมองลูกชายในเครื่องแบบเต็มยศเขายิ้มอย่างภูมิใจ ลูกพ่อไม่เคยอยากให้ลูกเจ็บแต่พ่อดีใจที่ลูกเลือกจะยืนหยัดแม้ในวันที่ทุกอย่างถาโถม ลูกชายตอบด้วยเสียงหนักแน่นผมอยากเป็นทหารที่พ่อภูมิใจไม่ใช่แค่ลูกชายของพลโท ชื่อของเขากลายเป็นตำนานใหม่ที่ถูกเล่าขานต่อไปในกองทัพทุกครั้งที่น้องใหม่เข้ามาในค่ายพวกเขาจะได้ยินเรื่องราวกระสอบหกสิบกิโลไม่ใช่เพียงเพื่อจดจำความโหดแต่เพื่อเตือนใจว่า โหดทำลายคนแต่เกียรติสร้างทหาร